สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับทีมงานปริญญาช่างครับผม หลังจากเมื่อวานเราพ่นโทนซับวงกบไปแล้วครับช่างไม้ได้ติดตั้งเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราทำการโปครับผม โปเสร็จเราก็ติ ทาสีโทนมันอีกเทียหนึ่งครับ แล้วก็เขียนไล่ครับผม วงกบเราเขียนเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ ลูกค้าเพิ่มเพิ่มซับวงกบใหม่ครับผม จัดให้ครับผม แบบสวยๆครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจทำสีเฟอร์ก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง ห้า เก้า แปด ห้า เจ็ด ช่างแผนสีเฟอร์นิเจอร์ครับ ทีมเรารับทำสีเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีย้อม สีแต้มขอบลามิเนต สีพ่น สีไม้จริง สีไฮกลอสก็รับครับผม ติดต่อมาได้ครับ ทีมงานเรากำลังไล่โปอยู่ครับผม มีทั้งหมดสิบสุดครับผม จัดให้ครับ มือเดียวเสร็จเรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานปริญญาช่างนะครับ เพื่อ ได้สร้างผลงานให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ